สายตาของพี่นั้นหวานเหมือนน้ำตาลกับน้ำอ้อยทำชะมดชะมอยใจลอยเห็นสายตา บอกออกเป็นภาษาพี่มองมาน้องมองไป สายตาเจอกันที่ไร อ่อนไหวหลบพลันก็มี เพียงเห็นสายตาไม่ได้เอ่ยคำถาม หัวใจน้องรามเหมือนมันเต้นที เป็นภาษาใจบ่งบอกไมตรี เพียงเสี้ยวนาทีเก็บไปฝัน ละเมอ พอเจอฝันมีซ้อนจวง ตำสวงให้น้องหักพี่ตาพี่มีเหมือนมนอ้อยน้องพอให้ได้แต่หวังเหมือนดังสายตาวิงวอนกามเทพแรงสอนเสน่ห์ที่ตาก็เจอยิ้มมายิ้มมามันหวั่นอุราอยากบอกรักพี่หัวใจตรงนี้แสนทรมานตามองตา ตาก็จ้องมองกันชักหวั่นในหัวใจ คงหลอกน้องให้หลง พะวงเพราะตาให้ได้ ตาบอกภาษาใจนั่นไงคงบอกด้วยตาสงสัยสายตาเคยลาเคยพาใจหญิงนอนคม อกตรมนี่พ่อตาเจ้าชู้เห็นแล้วให้น้องคิดนำหยุดเถิดสร้างเป็นสร้างกรรมผู้หญิงคงช้ำนี่มาแล้วมากมายแต่น้องเห็นตาพี่ชายก็ต้องถวายกระวนใจยิ่งเมื่อนางวังสิงบันดลใจ อะไรใหญ่ดีเมื่อพี่ส่งสายตาแอบไปคิดเห็นหน้าเมื่อเวลาเข้านอนหลับยังฝันเห็นสายตาวิ่งวอนคิดมากควันอ่อนเวลานอนฝันไป หลับไหลเห็นสายตาอายวิ่งวอนน้องอยู่นี่นำฟังเสียงจากคำบอกว่าหักน้องคือสิยิ้มพิมพ์บ่เป็นเห็นสายตาพาใจรักได้ภาษาหัวใจ สายตาฟอง